พื้นฐานเคมีไม่แน่นจะสามารถเรียนคอร์ส Upskill เคมีกับพี่เคนได้ไหม วันนี้พี่เคนจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารวบรวมจากประสบการณ์ตรงเลยครับที่คลุกคลีกับน้องๆมานะครับผมนะในส่วนของคอร์ส Upskill ก่อนนะครับผม Upskill เคมี Alevel นะครับคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่ดีไซน์เพื่อจะ up level ให้กับน้องๆนะครับผมนะไม่ว่าน้องๆจะอยู่ในสถานะไหนในวิชาเคมีนะครับน้องจะมีสเกลที่ up ขึ้น up ขึ้น up ขึ้น ตัวนี้นะครับจะโฟกัสในการทำคะแนนให้สูงโดยตรงเลย จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นการสรุปเนื้อหากล้ารับประกันเลยนะครับว่าละเอียดมาก ประการที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนของการตะลุยโจทย์ในเล่มที่สองนะครับ การตะลุยโจทย์ของพี่เคนนั้นนอกเหนือจากการที่เราจะโฟกัสในส่วนที่เป็นข้อสอบเก่าแล้วนะครับ เรายังมี simulation นะครับเป็นข้อสอบที่สร้างขึ้นนะครับเพื่อจะจำลองดักทางเก่ง แล้วก็ตรวจสอบความแม่นยำของน้องๆนะครับสำหรับน้องที่มีความกังวลว่าตัวเองอาจจะมีพื้นฐานไม่แม่นหรืออย่างไรนะครับน้องไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าเราเป็นคอร์สออนไลน์ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทยอยเรียนไปเรื่อยๆครับผมถ้าจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราต้องโปะหรือฟังไม่ทันนะครับเราสามารถที่จะพักคอร์สก่อน แล้วก็มาอ่านหนังสือทบทวนได้ หรือจริงๆแล้วนะครับพี่เคนก็มีตัวช่วยด้วยเคมี recap แบบแยกเล่ม ซึ่งเคมี recap นี้รับรองว่าซ่อมได้ทุกแผลที่น้องมี เวลาเหลือน้อยแล้วนะครับผมอยากให้ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับขอเป็นกำลังใจทุกคนมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง และทำเคมีได้ดีทุกคนเลยนะครับ